สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เราจะกินสเต็กเนื้อกัน แต่ไม่ได้ซื้อเขากินนะครับ วันนี้จะมาทำกินเองเลย อันนี้เป็นเนื้อที่ซื้อมา กลับมาก็ล้างทำความสะอาด ผมหั่นประมาณเซนครึ่งถึง2เซน แล้วก็หมักเครื่องปรุงใส่ถุง มัดไว้แช่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่ง เอาออกมาใส่จานหน้าตาก็จะแบบที่เห็นนี่แหละครับ ส่วนเครื่องปรุงมีอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันตอนท้ายคลิปนะครับ เนื้อที่หมักแล้วเอาออกมาใส่จาน ตอนนี้ใส่เนยลงไป เดี๋ยวเราจะเอาไปทำให้สุกด้วยการเวฟในไมโครเวฟกัน เนยนี้เป็นเนยเค็ม ถ้าใครจะใช้เนยจืด ก็แล้วแต่ชอบนะ พร้อมแล้วก็เข้าไมโครเวฟกันได้เลย ที่ใส่ฝาครอบเพราะฝาครอบทำให้ไอน้ำยังอยู่ในฝา และมันช่วยกันกระเด็นปุปะปุปะ ไม่เลอะเทอะ ไฟที่ใช้คือใช้ไฟแรงสุดตั้งเวลา2 นาที อันนี้ผ่านไปนาทีครึ่ง ผมอยากเปิดมาเช็คดูว่าเนยละลายดีไหม เปิดมาพบว่ามันยังไม่ค่อยละลาย ก็เลยกลับไปต่อให้ครบ2 นาที คราวนี้พบว่าละลายตัวดีแล้ว ตักน้ำที่เนยผสมกับซอสราดซ้ำที่เนื้อ ตอนนี้ถ้าดูสีเนยจะเห็นว่าเนยมันยังขุ่นๆอยู่ กลับด้านเนื้อจะพบว่าเนื้อยังสุกไม่ทั่ว ยังมีบางส่วนที่ยังเป็นเนื้อสดๆสีแดงอยู่ การที่เนื้อดูนิ่มๆยังไม่แข็งถือเป็นเรื่องที่ดี พอกลับด้านเสร็จ ตักราดน้ำเรียบร้อย เราจะเอาไปเวฟซ้ำอีกหนึ่งครั้ง ที่เห็นสีน้ำยังขุ่นๆอยู่ เพราะมันยังไม่ได้ที่ เดี๋ยวเราเวฟอีกหนึ่งครั้ง สีมันจะเปลี่ยนไป เข้าไมโครเวฟอีกหนึ่งครั้ง เวลานาทีครึ่งหรือ2นาที แล้วแต่ความหนาของเนื้อ และความชอบของเรา ว่าอยากได้สุกขนาดไหน นี่คือหน้าตาที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว จะเห็นได้ว่าสีน้ำซอสและเนยใสขึ้น ไม่เหมือนครั้งแรก ปกติสเต็กจะไม่มีน้ำโจกอย่างนี้ แต่เพราะเราทำด้วยไมโครเวฟ จึงมีน้ำเหลืออยู่อย่างนี้ แต่น้ำที่เหลือนี่มีรสชาติเข้มข้นของซอสและเนย ที่หอมและรสชาติอร่อยอยู่ สามารถจะตักราดข้าวกินได้เลย หั่นเนื้อและเช็คดูว่าสุกแบบที่ต้องการไหม ซอสบาร์บีคิวตัวนี้เข้มข้นกว่าบาร์บีคิวตัวอื่น ผมเคยลองใช้ยี่ห้ออื่น จะไม่ได้รสชาติแบบนี้ หลังจากได้สเต็กแล้ว การมีผักเคียงสักนิดหน่อย ก็จะทำให้ดูดีและมีรสชาติที่ดีขึ้น ผมมีแต่พริก ผมก็เลยเอาพริกมาทำเป็นผักเคียง นี่คือหน้าตาพระเอกของเรา เป็นซอสบาร์บีคิวนะ ไม่ใช่เหล้า และนี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดที่ใช้ มีแค่นี้เลย สัดส่วน1 ต่อ 1 ชอบรสไหนเพิ่มรสตามใจชอบ ทำกินเองได้ ง่ายๆประหยัดเวลา รสชาติดี กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณที่รับชม